โอ้โหไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ ทำไงอะทีนี้
นี่พ่อหนุ่ม ทำไมมาคุ้ยขยะอยู่แบบนี้ล่ะ
เออป้าครับ ผมขอยืมเงินป้าหน่อยได้ไหมครับ
แล้วพ่อหนุ่มไปทำอะไรมา ทำไมถึงต้องมาขอยืมเงินป้า มีอะไรหรือเปล่า
คืออย่างเงี้ยครับผมโดนนายหน้าหลอกมาทำงานแถวนี้พอผมมาถึงอ่ะเขาก็ให้ผมทำงานที่ผิดกฎหมายพอผมไม่ทำอ่ะเขาก็ซ้อมแล้วก็ทุบตีผมอะครับ แถมเงินเดือนก็ไม่จ่ายให้ผมตอนนี้ ผมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทนะครับป้า ขอยืมเงินป้า ซื้อตั๋วรถกลับบ้านหน่อยได้ไหมครับ ผมยังไม่ได้กินอะไรเลย ผมอยากขอความช่วยเหลือจากป้าครับ ผมสาบานเลยนะครับป้าว่าผมไม่มีเจตนาที่จะโกหกป้านะครับป้าช่วยผมหน่อยนะครับป้า
เรื่องมันเป็นแบบนี้เลยเหรอ ทำไมพ่อหนุ่ม ช่างน่าสงสารจังเลยอ่ะ ป้าก็พอมีเงินอยู่บ้างนะ ยังไงอ่ะ ป้าจะให้พ่อหนุ่มไว้2,000แล้วกันนะลูก
2,000มันเยอะเกินครับป้าผมขอยืมแค่1,000ก็พอแล้วครับป้า
ไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม รับไว้2,000นี่แหละ ป้าคิดดูแล้วว่าพ่อหนุ่มจะต้องซื้อตั๋วรถ แล้วพ่อหนุ่มก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ก็เอาเงินเนี้ยเก็บไว้ซื้อข้าวกินด้วย รับไว้ทั้งหมดนี่แหละจ้ะ
แต่ว่า เงินนี่มันเยอะเกินไปอะครับป้า
มันไม่เยอะไปหรอกจ้ะ พ่อหนุ่มรับไว้นะ เพราะว่าป้าดูแล้วอ่ะ พ่อหนุ่มก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไร แล้วมาคุ้ยขยะอยู่แบบเนี้ย ป้าทนดูไม่ได้หรอกป้าสงสาร รับไว้นะจ๊ะ
ขอบคุณป้ามากเลยนะครับเออผมขอที่อยู่ป้าได้ไหมครับถ้าผมมีเงินอ่ะผมจะรีบมาคืนป้าเลยนะครับ
ไม่ต้องขอที่อยู่ป้าหรอก บ้านป้าหลังนี้เอง พอดีเมื่อกี้ ป้าออกไปซื้อของแล้วป้าก็จอดรถไว้ตรงนี้ ป้ากำลังจะเข้าบ้านจ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับป้าที่ช่วยเหลือผม
งั้นไม่มีอะไรแล้ว ป้าเข้าบ้านก่อนนะ ขอให้พ่อหนุ่มโชคดีนะ
ครับ
ดีจ้ะ
บนโลกใบนี้อะ ยังมีคนดีๆแบบนี้อยู่อีกแล้วเนี่ย ผมสัญญานะครับป้า ว่าถ้าผมมีเงินอ่ะผมจะรีบมาคืนป้าเลยบุญคุณป้าครั้งนี้อะ ผมจะไม่มีวันลืมเลย
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วจ้ะลูก วันนี้ทำไมอากาศมันถึงได้ร้อนขนาดนี้นะ
เงินล่ะ
นี่จ้ะลูก
ทำไมมันมีแค่นี้อ่ะ ปกติมันต้องมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรือไง
มันก็มีแค่นี้แหละลูก ทุกเดือนแม่ก็เอาเงินทั้งหมดที่แม่มีให้เหมยกับฝนไปหมดแล้วนะ
หายไปไหน2,000นี่แม่คิดว่าสมองหนูมีปัญหาใช่ไหม ฮะ แม่คิดว่าหนูโง่มากเลยหรือไง แม่บอกหนูมาซะดีๆนะ ว่าเงินหายไปไหน2,000
เออ คือว่าเงิน2,000นั่น แม่เอาไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วอะลูก
อะไรนะ เอาไปให้คนอื่นแล้ว ในแต่ละเดือน หนูก็ไม่พอใช้อยู่แล้วแม่ยังจะไปให้คนอื่นอีกเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นลูก พอดีตอนที่แม่ กลับบ้านแม่ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาดูน่าสงสารมาก เขาโดนหลอกให้มาทำงานที่นี่ แล้วเขาไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกินเลยนะลูก แม่ก็เลยเอาเงินนี้ให้เขา แต่แม่ก็ให้เขาไปแค่2,000เองนะ เขาจะได้มีเงินค่ารถกลับบ้านนะลูก
หนูไม่รู้จะพูดกับแม่ยังไงดี แม่ก็อายุปูนนี้แล้ว แม่หัดใช้สมองคิดบ้างไหม ว่าคนสมัยเนี้ย เขาคิดที่จะหลอกเอาเงินกันทั้งนั้น
ไม่นะลูก คือ แม่ว่าแม่ดูท่าทางเขาก็เป็นคนดี ดูไม่ได้เหมือนโจรขโมยอะไรเลยนะลูก ที่เขาต้องมาเป็นคนเร่ร่อนแบบเนี้ย เพราะแค่เขาไม่มีเงินค่ารถกลับบ้าน แม่เห็นว่าเขาน่าสงสาร แม่ก็เลยช่วยเหลือเขาไปอะลูก
ไม่เหมือนโจรงั้นเหรอ จะให้พูดยังไงแม่ถึงจะเชื่อว่าเขาเป็นโจรที่มันหลอกแม่ดีล่ะ หรือจะให้เขามาบอกแม่ก่อน หรือว่าต้องเอาป้ายแขวนคอไว้แม่ถึงจะเชื่อว่าเขาเป็นโจร เดือนเดือนหนึ่งแม่ก็หาเงินได้แค่นี้ ในแต่ละเดือน เราสองคนพี่น้องยังไม่พอใช้กันอยู่แล้ว แม่ยังจะให้คนอื่นอีก ทุกๆวันนี้ แม่ใช้สมองคิดบ้างไหม
แต่แม่ให้เขาไปแค่2,000 บาทเองนะ เหมยกับฝนก็ประหยัดประหยัดหน่อยก็ได้นี่ลูก แค่เดือนนี้เดือนเดียวเอง เดี๋ยวเดือนหน้าแม่ก็ให้ลูกเท่าเดิมอยู่ดี
ประหยัดงั้นเหรอ ไม่มีทางที่หนูต้องประหยัดแน่นอน ถ้าจะให้ประหยัด ก็ไปให้น้องมันโน่นที่เป็นคนประหยัด อ่ะ หนูแบ่งในส่วนที่หนูควรจะได้ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือ แม่ก็ไปอธิบายกับน้องมันเองก็แล้วกัน
แต่ เมยน่าจะให้น้องมันเพิ่มอีก1,000นะลูก มันจะได้หารเท่าๆกันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง เหมยจะโลภ หักแต่ของน้องคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่แม่ว่าหนูโลภอย่างเงี้ยเหรอ ใครใช้แม่เอาไปให้เงินคนอื่นเองล่ะ หนูก็แค่เอาเงินส่วนที่หนูควรจะได้รับก็เท่านั้นเอง ปกติเงินแค่นี้หนูก็ไม่พอใช้มันอยู่แล้ว แม่ยังจะมาหักเงินในส่วนของหนูไปให้คนอื่นอีก แม่ถามความคิดเห็นของหนูหรือยัง ว่าหนูเห็นด้วยไหมก่อนที่แม่จะเอาเงินไปให้คนอื่น ถ้าหนูยอมแม่ แล้วเดือนนี้หนูพอใช้ไหมล่ะ น่ารำคาญจริงๆเลยพูดไปก็ไม่รู้เรื่อง
แม่ แม่ แม่
แม่อยู่นี่จ้ะลูก
แม่ แม่ไปเอาเงินมาหรือยัง
แม่ไปเอามาแล้ว
ไปเอามาแล้วก็ขอให้หนูสิ
นี่จ้ะลูก
แม่ แล้ว ทำไมมีแค่นี้อะแล้วอีก2,000หายไปไหน
อืม คือว่า แม่มีเรื่องต้องใช้เงินนะลูก แม่ก็เลยใช้เงิน2,000ไปหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะแม่ แม่เอาเงินไปใช้แล้วเหรอ แม่เอาไปซื้ออะไร แม่ ปกติแม่ไม่เคยใช้เงินเยอะขนาดนี้เลยนะ แม่บอกหนูมาตรงๆดีกว่าว่าแม่เอาไปใช้อะไร แม่ไม่ต้องมาโกหกหนูเลย พูดมาเลยแม่ไปทำอะไร
แม่เล่าความจริงให้ฝนฟังได้ใช่ไหมอ่ะ คือว่า ตอนที่แม่กลับบ้านอ่ะ แม่เจอผู้ชายคนนึงเขาน่าสงสารมาก ไม่มีเงินซื้อข้าวกินเลยนะลูก แม่ก็เลยเอาเงิน2,000นี้ช่วยเหลือเขาไปอะลูก แล้วเขาต้องซื้อตั๋วรถกลับบ้านด้วยอะจ้ะ
อะไรนะ นี่แม่เอาเงินไปให้เขาเหรอ แล้วทำไมแม่ไม่เอาเงินของตัวเองเอาไปให้เขาล่ะ แม่มาเอาเงินที่จะแบ่งให้หนูไปให้เขาทำไม แม่ทำแบบนี้ทำไม
คืออย่างนี้ฝนทีแรกอ่ะ แม่กะจะหักของฝนแค่1,000แล้วแม่ก็จะหักที่พี่เหมยอีก1,000แต่ทีเนี้ยพี่เหมยเขาไม่ยอมพี่เหมยเขาให้หักที่ฝน2,000เลย แม่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอะลูก
แม่ขนาดพี่เหมยเขายังไม่ยอมเลยแล้วแม่คิดว่าหนูจะยอมเหรอ ไม่รู้แหละแม่ยังไงแม่ก็ต้องไปหาเงิน2,000นั้นมาให้หนูให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม อ๋อแล้วก็ภายในอาทิตย์นี้ด้วยนะ
ภายในอาทิตย์นี้เลยเหรอลูก แม่ขอเป็นเดือนหน้าได้ไหมอะ เพราะเดือนหน้าทำเงินเกษียณแม่ออก แม่จะให้ฝนทุกบาททุกสตางค์ไม่ขาดแม้แต่บาทเดียวเลยลูก
ไม่ได้ หนูรอไม่ได้ ไม่รู้แหละ ยังไงแม่ก็ต้องไปหาเงินมาให้ได้ ถ้าแม่หามาไม่ได้แล้วก็ เจอดีแน่
งั้นแม่จะหาวิธีเอาเงินมาคืนลูกแม่สัญญาจ้ะ
แล้วก็อย่าให้หนูรอนานด้วยนะแม่ และอย่าทำให้หนูหงุดหงิดเพิ่มกว่านี้ด้วย
ได้จ้ะลูก
ไร้ประโยชน์จริงๆ
เอาแม่
เมย แม่มีเรื่องอยากจะปรึกษาเมยอะลูก
มีอะไรก็ว่ามา
แม่ขอยืมเงินเมยก่อน2,000ได้ไหม
แม่จะเอาเงิน2,000ไปทำอะไร
แม่จะเอาเงิน2,000เนี้ยไปให้ฝนมันนะลูก คืออย่างนี้นะ พอแม่เอาเงิน3,000ที่เหลือไปให้ฝนใช่ไหม ฝนมันก็ไม่พอใจที่เงินมันไม่ครบอะลูก แล้วแม่กลัวมากเลยตอนนี้คือแม่กลัวฝนมันจะมาทำร้ายร่างกายแม่ แม่ขอยืมเงินเหมยก่อน2,000นะลูกนะเดี๋ยวเดือนหน้าแม่จะรีบเอามาคืนลูก
ถ้าหนูให้แม่ยืม แล้วแม่จะเอาเงินที่ไหนมาคืนให้หนู เงินเกษียณของแม่เดือนหนึ่งก็แค่10,000 เดียว แต่ละเดือนแม่ก็ต้องแบ่งให้หนูกับน้องคนละ5,000แบบนี้ แม่จะเอาที่ไหนมาคืนให้หนูได้ หนูไม่ให้แม่ยืมหรอกนะ ถ้าหนูให้แม่ยืม หนูไม่ได้คืนนะสิ แม่ก็หาวิธีเอาเองก็แล้วกัน ใครใช้แม่หาเรื่องเอง เงินตัวเองนี่ไม่มีจะใช้อยู่แล้ว ยังจะไปช่วยเหลือใครที่ไหนก็ไม่รู้อีก สมน้ำหน้าที่โดนน้องว่ามา ช่วยไม่ได้
เมยเดี๋ยวก่อนสิลูกเมย แล้วจะเอายังไงดีล่ะทีเนี้ย
พี่เหมย พี่เหมยต้องพยายามพูดให้แม่แต่งงานกับลุงจ้อยให้ได้นะ แม่ กลับมาแล้วเหรอคะ มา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 นั่งตรงนี้ก่อน มานั่งเลย พวกหนูสองคนน่ะมีเรื่องจะคุยกับแม่อยู่พอดี
แม่ ตกลงแม่จะเอายังไง แม่ตัดสินใจได้หรือยัง
แม่ ไม่เห็นจะต้องตัดสินใจอะไรเลย เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงอ่ะ แม่ก็ไม่ยอมหรอกนะ
แม่ แม่คิดอะไรของแม่อยู่อ่ะ แค่แม่ตอบตกลงแต่งงานกับลุงจ้อยอ่ะก็จบแล้ว แม่ลองคิดดูดีๆนะ ถ้าแม่แต่งงานกับลุงจ้อยไม่ใช่เขาแม่คนเดียวนะที่สบาย พวกเราสองคนน่ะก็จะสบายไปด้วย
ใช่ ลุงจ้อยเขารับปากกับเราสองคนพี่น้องแล้วว่า ถ้าแม่ยอมแต่งงานกับลุงจ้อย เขาจะให้เงินเดือนเราสองคนพี่น้องตั้ง20,000เลยนะแม่
นี่ลูกสองคนทำไมคิดได้แค่นี้เองล่ะ แล้วลูกสองคนคิดจะขายแม่ของตัวเองกินเลยหรือไง แม่บอกเลยนะ ไม่ว่าจะยังไงแม่ไม่มีทางแต่งงานกับลุงจ้อยเป็นอันขาด แล้วลูกสองคนน่ะ ก็รู้ดีอยู่แก่ใจไม่ใช่เหรอว่าลุงจ้อยเขาเป็นคนยังไง ไม่มีใครยอมแต่งงานอยู่กินด้วยหรอกนะ
แม่ แม่จะพูดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกนะ แม่จะมาหาว่าพวกเราสองคนขายแม่กินอย่างนั้นเหรอ ที่หนูกับพี่เหมยทำไปก็เพราะว่าหวังดีกับแม่ทั้งนั้นเลยนะ แม่ แม่ก็รู้ว่าฐานะทางบ้านลุงจ้อยเขาเป็นยังไง แม่แต่งงานกับลุงจ้อยไปอ่ะเดี๋ยวก็รักกันเองแหละอยู่ๆกันไปอ่ะเนาะ แล้วอีกอย่างนะแม่ งานบ้านงานเรือนแม่ก็ไม่ต้องทำสักอย่างเลย เพราะว่าบ้านลุงจ้อยเขามีคนรับใช้ตั้งเยอะแยะเนาะ หน้าที่ของแม่ก็คือเอาอกเอาใจลุงจ้อยก็แค่นั้นเอง หนูไม่เห็นว่าแม่จะลำบากตรงไหนเลยนี่
ใช่ แม่ก็อายุปูนนี้แล้วอะ แม่จะมาเป็นภาระเราสองคนพี่น้องอีกทำไมก็ไม่รู้ แถมตอนเนี้ย แม่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง จะมีก็แค่ ไอ้เงินเกษียณนิดๆหน่อยๆ แม่เห็นหรือยัง ว่าเราสองคนพี่น้องอะต้องลำบากมากแค่ไหน แม่ลองคิดดูนะ ถ้าแม่ยอมแต่งงานกับลุงจ้อยอะ แม่ก็จะสบาย แถมยังไม่พอ เราสองคนพี่น้องก็สบายกับแม่ไปด้วย เป็นแบบนี้ หนูไม่เห็นว่ามันจะไม่ดีตรงไหนเลย แม่ก็อายุขนาดนี้แล้วอะ แม่จะเรื่องไม่อีกทำไม
ใช่ แม่ก็อายุปูนนี้แล้วอะแค่ลุงจ้อยเขาสนใจแม่ก็เป็นบุญแม่แค่ไหนเล่าจะมาเล่นตัวเป็นเด็กอายุ18ไปได้
นี่พวกลูกสองคน คิดว่าตัวเองหวังดีกับแม่จริงๆงั้นเหรอ นี่แม่อุตส่าห์เลี้ยงดูแกมาให้โตได้ขนาดเนี้ย มันก็ดีแค่ไหนแล้ว ทุกวันเนี้ย พวกแกใช้แต่เงินเกษียณแม่ ไม่คิดจะทำงานหาเงินใช้เอง แล้วพวกแกยังจะมาผลักไสไล่ส่งแม่ให้ลงนรก โดยที่แก ใช้ชีวิตแบบสุขสบายเนี่ยนะ แม่ขอถามจริงๆเหอะ พวกแกสองคน ยังเห็นแม่อยู่ในสายตาอยู่บ้างไหม ส่วนลุงจ้อยอ่ะ เขาเป็นคนซาดิส ชอบทุบตีภรรยาตัวเอง แล้วเมื่อก่อนอ่ะเขาก็เคยแต่งงานมาแล้วหลายครั้ง แต่แม่ไม่เคยจะเห็นว่าจะมีผู้หญิงคนไหนทนอยู่กับเขาได้แม้แต่คนเดียว พวกแกสองคนรู้ทั้งรู้ ยังจะให้แม่ไปแต่งงานกับเขาอย่างนั้นเหรอ
นั่นมันก็เป็นเรื่องในอดีตของเขาไหมแม่ ตอนนี้เขาก็อายุปูนนี้แล้ว เขาคงไม่ทำนิสัยเดิมๆแบบนั้นหรอก คนเรายิ่งแก่ขึ้น มันก็ต้องเปลี่ยนนิสัยกันบ้างแหละ แล้วอีกอย่าง ลุงจ้อยเขาก็รักแม่จริงๆนะ แม่ไม่เห็นสายตาที่ลุงจ้อยเขามองแม่หรอ เขาดูมีความสุขจะตาย เขาคงไม่ใจร้ายใจดำทำแม่ได้ลงคอหรอก ถ้าแม่แต่งงานกับเขานะ แม่ต้องมีความสุขมากแน่ๆเลย
ใช่ ลุงจ้อยเขานะ ทั้งรวยทั้งสปอร์ตถ้าแม่แต่งงานไปอยู่กับเขาแล้วอะ แม่ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลย ถ้าลุงเขาจะทุบตีแม่ ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยนี่ ผัวเมียทะเลาะกันอะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแม่ก็ทนทนไปหน่อยนะ
แม่ไม่คิดเลย ว่าแม่จะได้ยินคำพูดเหล่านี้ ออกจากปากลูกของตัวเอง นี่พวกแกสองคน ยังมีความเป็นคนกันอยู่บ้างไหม พวกแกเคยแคร์ความรู้สึกของแม่บ้างไหม
นี่เราสองคนอุตส่าห์พูดดีๆกับแม่แล้วนะ แม่จะไม่ยอมใช่ไหม
ใช่ ยังไงแม่ก็จะไม่มีทางยอมแต่งงานกับลุงจ้อยเด็ดขาด ถ้าพวกแกสองคน อยากให้มีงานแต่ง พวกแกสองคนก็แต่งกันเองสิ
แม่จะไปไหนนั่งลงเลยนะ ที่พวกเรามาบอกแม่วันนี้ ไม่ได้อยากจะถามความคิดเห็นของแม่เลยนะ ถึงแม่จะอยากแต่งหรือไม่อยากแต่ง แม่ก็ต้องแต่งเข้าใจไหม
ไม่ แม่ไม่เข้าใจ แล้วแม่ก็จะไม่มีทางแต่งเป็นอันขาด
แม่จะอยากแต่ง หรือไม่อยากแต่ง แม่ก็ต้องแต่ง
พี่เหมย เราพูดดีๆกับแม่แล้วว่าแม่ไม่ยอมทำตามงั้นเราสองคนพาแม่ไปบ้านลุงจ้อยกันไป
ไป ลงคืน
ลุกไม่ลุกมา
ลงคืน
นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะ ถ้าวันนั้นไม่ได้ป้าคนนั้นช่วยไว้แล้วก็ ผมก็ยังไม่รู้เลย ว่าตอนนี้ผมจะเป็นยังไง มันคงถึงเวลาแล้วแหละ ที่ป้าเขาจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
พี่เอากระเป๋ามาด้วย
แกจะทำอะไรเนี่ย
มานี่เร็ว
ไม่ไป
พี่เหมยเอากระเป๋าออกมา
นี่คุณสองคนทำอะไรกันเนี่ย ป้า ป้าเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่แกเป็นใครนะมาเสือกอะไรด้วย
แล้วนี่พวกคุณสองคนอ่ะเป็นใครกันแน่ ทำไมมาทำกับป้าแบบนี้อ่ะ
นี่มันแม่ฉัน ฉันจะทำยังไงกับแม่ฉัน แล้วแกมาเสือกอะไรด้วย
ป้าครับ ผู้หญิงสองคนนี้เป็นลูกสาวป้าเหรอครับ
ใช่ ผู้หญิงสองคนนี้เป็นลูกสาวป้าเอง แต่ว่าตอนเนี้ย เขาจะบังคับป้าให้ไปแต่งงานกับคนที่ป้าไม่อยากแต่ง
อะไรนะ นี่ป้าเขาเป็นแม่แท้ๆของพวกคุณสองคนเลยนะ ทำไมพวกคุณสองคนถึงได้ใจร้ายใจดำทำกับแม่แบบนี้ได้ลงคอ
ฉันจะทำยังไงกับแม่ฉัน แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย แล้วอีกอย่าง แกเป็นอะไรกับแม่ฉันงั้นเหรอ แกถึงมาเสือกเรื่องชาวบ้านแบบเนี้ย
ผมจะเป็นใครอ่ะมันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญตรงที่ว่า พวกคุณสองคนอ่ะ ทำไมถึงได้มีจิตใจที่โหดเหี้ยม ทำกับแม่แบบนี้ได้ลงคอ
นี่พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มใจเย็นก่อน แล้วนี่พ่อหนุ่มเป็นใคร ทำไมถึงมาช่วยป้า พ่อหนุ่มรู้จักป้าด้วยเหรอ
ป้าครับ ป้าลืมไปแล้วเหรอครับเมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะ ป้าเคยช่วยอะไรผมไว้ ป้าจำไม่ได้แล้วเหรอครับ ป้าเคยให้ผม ค่ารถไว้2,000ไง ป้ามีน้ำใจกับผมมากขนาดนี้ผมจำไม่เคยลืมเลย
ที่แท้ก็พ่อหนุ่มคนนั้นนี่เอง แล้วพ่อหนุ่มเป็นยังไงบ้าง สบายดีอยู่ใช่ไหม
อ๋อ นี่ แกนี่เองที่แม่ฉันเอาเงินให้แก โหแกรู้ไหมว่าเดือนเดือนนั้นอ่ะฉันต้องลำบากมากขนาดไหนไหนๆวันนี้แกก็มาละ แกเอาเงินมาคืนฉันดีๆ มา2,000ทั้งต้นทั้งดอก เอาคืนมาซะดีๆ
หนุ่ม ป้าว่าพ่อหนุ่มรีบไปจากที่นี่เถอะ อย่าไปฟังสองคนที่เขาพูดเลย ลูกสาวป้าเขาเป็นคนไม่มีเหตุผล ทำร้ายได้แม้กระทั่งแม่ของตัวเอง แล้วเป็นคนอื่นน่ะเขาคงไม่มีทางยอม
ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ในเมื่อมันเป็นคนเอาเงินไป มันก็ต้องเอาเงินมาคืนสิ ถ้ามันไม่เอาเงินมาคืนไว้แล้วก็ อย่าคิดว่าจะได้ออกจากที่นี่เด็ดขาด
ทำไมผมต้องเอาเงิน2,000มาคืนพวกคุณสองคนด้วย พวกคุณสองคนไม่ได้เป็นคนให้เงินผมซะหน่อย ถ้าผมจะคืนอ่ะ ผมก็คืนป้าเขาคนเดียว แล้วพวกคุณสองคนอ่ะมาเกี่ยวอะไรด้วย ป้าครับ ที่ผมมาหาป้าในวันนี้ผมตั้งใจจะมาคืนเงินป้านี่แหละครับ แต่ผมดูสถานการณ์เมื่อกี้แล้ว ถึงผมจะให้เงินป้าไปเท่าไหร่อ่ะ ป้าก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เอางี้ไหมครับป้า ป้าไปอยู่กับผม เดี๋ยวผมอ่ะ จะเป็นคนดูแลป้าเอง
ป้าทำแบบนั้นไม่ได้หรอกจ้ะ ยังไงอ่ะป้าก็ยังมีลูกสาวสองคนนี้อยู่ป้าจะต้องอยู่ให้ลูกสาวดูแลป้า ป้าขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ
เรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ป้ายังคิดว่าลูกสาวของป้าทั้งสองคนอ่ะ สามารถดูแลป้าได้อีกเหรอครับ ตอนนี้ผมก็มีบริษัทเป็นของตัวเองแล้ว ป้าไปอยู่กับผมเถอะนะครับ ป้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ผมสามารถดูแลป้าได้สบายเลย ป้าไปกลับไปกับผมเถอะนะ
ไม่ได้ ฉันจะยอมให้แม่ฉันไปกับคุณได้ยังไง เราสองคนพี่น้องคุยกับลุงจ้อยไปแล้ว แล้วลุงจ้อยก็กำลังรอแม่อยู่ที่บ้านเราด้วย ฉันต้องพาแม่ไปให้ลุงจ้อยภายในวันนี้
ใช่ แม่เป็นบ่อเงินบ่อทองของพวกเราถ้าแกพาแม่ไป แล้วแต่ละเดือนอ่ะพวกเราจะเอาอะไรใช้
ใช่
นี่จะบ้าเกินไปแล้วนะ สิ่งที่พวกคุณสองคนพูดออกมา มันเป็นคำพูดของลูกที่พูดกับแม่อย่างนั้นเหรอ นี่อะไร ยังจะมาขายแม่กินอย่างนั้นเหรอ พวกคุณสองคนอะ ยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
นี่ฉันไม่คิดเลย ว่าพวกแกสองคนจะคิดแบบนี้กับฉัน ฉันหมดความ อดทน กับพวกแกสองคนแล้ว ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโต แทนที่พวกแกจะตอบแทนบุญคุณ แต่นี่อะไร แกกลับจะเอาฉันไปขายให้คนอื่นเพื่อที่จะแลกกับความสุขของตัวเอง พวกแกฟังไว้ให้ดีนะ ต่อจากนี้ไป ฉันจะไม่มีลูกอย่างพวกแกอีก พ่อหนุ่มป้ารบกวนพ่อหนุ่มด้วยนะ
ไปเถอะครับป้า
เดี๋ยว นี่แกจะพาแม่ฉันไปไหนเนี่ย
นี่พวกคุณสองคนยังไม่หยุดใช่ไหม คุณเชื่อไหม ว่าถ้าพวกคุณสองคนยังไม่หยุดอ่ะ ผมสามารถแจ้งความแล้วก็ถ่ายพวกคุณลงโซเชียล ให้ทุกคนเขาได้รู้กันเลยว่าพวกคุณสองคนอ่ะเป็นคนยังไง ผมจะคอยดู ทีนี้อ่ะ พวกคุณสองคนอ่ะจะกล้าออกไปสู้หน้าคนอื่นอีกไหม
นี่แก ได้ ถ้าแกจะเอาแม่ฉันไปอยู่ด้วยก็ได้ แต่บัตรเกษียณของแม่ ต้องอยู่ในมือฉันเท่านั้น
ได้ ถ้าพวกแกอยากได้อย่างนั้น นี่ พวกแกเอาไปเลย แล้วแกฟังไว้ให้ดีนะ ต่อไปนี้ พวกแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่อีกฉันจะไม่มีลูกอย่างพวกแก
ไปเถอะครับป้า
นี่แม่จะไปกับเขาจริงๆเหรอแม่ แม่
ช่างมันเถอะพี่เหมยเขาจะไปไหนก็ปล่อยเขาไปเถอะ ไหนๆบัตรก็อยู่ในมือพวกเราแล้ว เดี๋ยวบัตรนี้อ่ะเก็บไว้ที่หนูเองนะ
ไม่ได้ พี่เป็นพี่ต้องอยู่ที่พี่เท่านั้นเอามานี่
พี่เหมยเอามา พี่เหมย พี่เหมยเอาบัตรมาเก็บไว้ที่หนู โถ่